สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำ Over Top Up ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก สะดวก ปลอดภัย 100% นอกจากนี้เขายังมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมายหลากหลาย ถ้าหากใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ที่ Line @over/topup หรือทางเพจ Facebook Over Top Up ลิงก์อยู่ตรงคำอธิบายคลิปเลยนะครับผมโอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว GameFi ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ในคลิปนี้ครับผมก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเกม Play to Earn มาใหม่อีกแล้วนะ โดยเจ้าเกมนี้นะครับจะมีชื่อว่า MergeRichCar นะ เป็นเกมแนวคล้ายๆกับปล่อยรถมันวิ่งไปเรื่อยๆครับ หมุนรอบวงล้อ แล้วก็เราเนี่ยมีหน้าที่ในการผสมรถที่มันคล้ายกันนะครับสองคันเนาะออกมาเป็นคันใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราจะมาเปิด gameplay ให้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์หลักของเขาเนาะ จริงๆเกมนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเกมแรกของค่ายเขานะครับ เกมแรกของค่ายเขาที่ทำมาเนี่ยมันจะชื่อว่า My Rich Farm นะ เป็นเกมแนวคล้ายๆกับทำฟาร์มนะครับ แต่ว่าเกมเนี้ยสายฟรีไม่สามารถเล่นได้นะ เราจะต้องซื้อตัวของฟาร์มมาก่อน แล้วก็ซื้อของตัวละครมาก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเข้ามาเล่นได้ และเกมนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งบน iOS แล้วก็ Android เลย แต่ว่าในส่วนของเกม MergeRichCar เนี่ยยังไม่เปิดให้ดาวน์โหลดใน Google Play นะครับ แล้วก็ในของ iOS ก็ยังไม่เปิดเหมือนกันเนาะ ต้องไปดาวน์โหลดเป็น APK เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บนี้เอาไว้ให้เนาะ แต่ว่า ข้อควรระวังในการดาวน์โหลด APK คือ ให้เล่นบน Emulator เท่านั้นนะครับ ถ้าจะเล่นบนมือถือ ต้องเป็นมือถือที่เราไม่ได้ใช้งานธุรกรรมในทางการเงินเยอะ หรือว่าก็คือไม่มีการใช้กระเป๋างานหลักของเรา หรือว่าไม่มีเงินอยู่ในนั้นนะเอาง่ายๆ เพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าการที่เราเอา APK ไปติดตั้งในมือถือของเราเนี่ย มันค่อนข้างเสี่ยงนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัว APK ตอนนั้นนะมันมีอะไรบ้างนะ แต่ว่าถ้าเราเอาไปเล่นใน Emulator อะไรเงี้ย ตัว APK มันก็จะรันอยู่ใน Emulator นั้นไง แล้วเราสามารถควบคุมเครื่อง Emulator ของเราได้แล้วนะครับ เพราะงั้นตรงเนี้ยใครที่จะไปเล่นในมือถือ ต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยนะว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะครับผมก็แนะนำว่าให้เล่นใน Emu ดีกว่านะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของ gameplay กันบ้าง จริงๆเกมนี้เนี่ยผมไม่สามารถที่จะดาวน์โหลด แล้วก็เล่นบนแล้วก็ถ่ายคลิปใน Emulator ได้นะ ผมลองมาหลายหลายรอบแล้วใน BlueStacks แบบดาวน์โหลดมาแล้วก็ลองเล่นแล้วก็ลองถ่ายด้วย OBS อ่ะมันไม่ติด แล้วก็มันเด้งออกนะครับ คือมันแบบมันถีบ OBS ผมทิ้งเลย แล้วก็มันปิดตัว BlueStacks ทิ้งเลย ประมาณว่ามันคงคิดว่า OBS มันเป็นโปรแกรมโกงอะไรประมาณเนี้ยแต่ด้วยความที่ว่ามือถือผมเนี่ยมันกากนะ ก็เลยไม่สามารถที่จะทำถ่ายรีวิวให้ทุกคนดูในมือถือได้นะครับ ต้องเป็นบนคอมแทนเนาะ โอเค แล้วก็เกมนี้จะรันอยู่บน chain BSC นะครับ หรือว่า Binance Smart Chain โดยเหรียญของเขาเนี่ยจะมีชื่อว่า RCH นะ หรือว่าย่อมาจากคำว่า Rich นั่นเองนะครับ นี่นะครับรูปการเล่นบนมือถือก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็คือมันจะเป็นแบบรถมันจะวิ่งครับ มันจะวิ่งวนรอบรอบรอบฐานหลักของเราเนาะ แล้วมันจะมีรถอยู่ตรงกลางหลาย ๆ คัน เราจะต้องเอารถตรงกลางเนี่ยผสมกันนะครับ 2 คันเนี่ยถ้ารถสีเหมือนกัน 2 คัน เราสามารถผสมกันได้ แล้วก็จะได้เป็นรถสีใหม่ขึ้นมา หรือว่ารถแบบใหม่ขึ้นมานะครับผม และการที่รถเราวนๆจากจุดสตาร์ทไปเส้นชัยเนี่ย มันจะได้ตัวของเหรียญเงินมา ซึ่งเหรียญเงินตัวนี้เราไม่สามารถนำมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริงได้นะ มันเอาไว้ซื้อรถคันใหม่เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวในส่วนของเรื่องการ earn เนี่ย เดี๋ยวเรามาพูดกันอีกทีว่ามันจะ earn กับเกมนี้อะไรยังไง เรามาดู gameplay คร่าวๆกันก่อน แล้วก็ตัวระบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น gameplay ง่ายๆเนาะของเกมนี้นะครับผม ซึ่งทุกคนไม่ต้องห่วงนะว่าเอ้ยถ้าเราปิดเกมไปแล้ว มันจะเลิกหมุนหรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าถึงแม้เราจะปิดเกมไปเนี่ย มันจะหมุนให้เราแบบออฟไลน์เลยนะ เวลาเราเข้ามาใหม่เนี่ย มันจะเด้งขึ้นรางวัลออฟไลน์ให้เราเลยว่า เออ เราออฟไลน์ไปเท่านี้เราได้เหรียญทองที่ใช้ซื้อรถในเกมมาเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ผมแคปมาเนาะจากโดยตรงใน Emulator นะครับ ก็เหมือนกับรูปเมื่อกี้แหละนะ แต่ว่าอันเมื่อกี้มันจะเป็นรูปธรรมมากกว่า อันนี้มันแค่ภาพนิ่งนะครับผม ก็จับรถมาผสมกันนะ ทีนี้พอมันผสมกันปุ๊บมันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ ว่าปลดล็อกรถคันใหม่นะเลเวลรถเท่าไหร่ แล้วก็กดเคลมไปอะไรประมาณนี้ ทีนี้ในเรื่องของการซื้อรถนะครับผม การซื้อรถจะมี 2 ที่เนาะ ที่แรกคือให้เรากดมาคำว่า Shop นะครับที่เป็นรถคันสีแดงๆตรงนี้ แล้วก็กดคำว่าไอตัวตรงกลางนะครับที่มีรถเลเวล26 แต่ว่าไอการกดไอซื้อรถตรงกลางเนี่ย ผมไม่แนะนำให้กดซื้อตรงนี้เพราะว่ารถมันเลเวลต่ำถ้าเราจะซื้อรถเนี่ยแนะนำให้ซื้อตรง shop นะครับผม มันจะซื้อรถที่มันเลเวล สูงๆได้เนาะนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ถ้าเห็นไหมที่เราซื้อรถใน shop เนี่ยมันจะซื้อรถคันเลเวลสูงได้ ถ้าเราซื้อตรงกลางมันจะเป็นเลเวลต่ำนะครับผม แล้วก็รถแต่ละคันมันจะมีตัวของเลเวลติดเอาไว้ด้วยนะ ให้ทุกคนจำเลขเลเวลตรงนี้ให้ดีๆนะครับเลเวลรถคันนี้ เลเวลรถเกมนี้จะมีสูงสุดตอนนี้อยู่ที่ 60เลเวลนะ แล้วก็เลเวล60เนี่ยรถคันที่เลเวล60 มันจะสามารถ earn เหรียญเพิ่มเติมจากเกมนี้ได้นะ ก็เป็นน้ำจิ้มไว้ก่อนละกันนะครับ ทีนี้เราก็รู้วิธีการซื้อรถแล้วเนาะเรามาดูระบบต่อมากันบ้าง ระบบนี้เป็นระบบ Daily Quest นะครับผม ก็คือทำ quest ประจำวันไปเรื่อยๆ แต่ว่าของที่ได้มันจะไม่ได้เป็นเหรียญนะ มันจะได้เป็นตัวของเพชรนะครับผม ซึ่งเพชรตัวเนี้ยมันจะไว้ใช้ทำอะไรใช่ไหม เพชรตัวนี้มันจะใช้ในการเพิ่มความเร็วในการวิ่งนะครับผม วิธีการเพิ่มความเร็วในการวิ่งก็คือให้ทุกคนมากดตรงนี้เนาะที่เป็นรูปแท่งแบตเตอรี่นะครับ พอกดไปปุ๊บ มันจะทำการเร่ง speed ให้เรานะครับ 5 นาที ถ้าเราใช้เพชรในการซื้อนะครับ เพชร 5 เม็ดจะเพิ่ม speed ได้ 5 นาทีเนาะ แต่วิธีการเพิ่ม speed อีกแบบนึงก็คือการเชิญเพื่อนนะครับผม ถ้าเราเชิญเพื่อนมา 1 คน เพื่อนคนนั้นเนี่ยมันจะมาเพิ่มความเร็วให้เราในการวิ่งรถ 60 นาทีเลยนะครับผม แล้วการวิ่งรถที่มันเร็วขึ้นเนี่ยบอกเลยว่ามันมีผลมากๆทำให้เราเนี่ยได้รับเงินต่อรอบได้รับเหรียญเงินต่อรอบเยอะมากๆ เรียกว่าเป็นเหรียญทองแล้วกันมันจะได้ไม่สับสนกับเงินจริงนะครับ ก็คือเราจะรับเหรียญทองในการวิ่งเยอะมากๆ เพราะว่ารถมันวิ่งเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ มันก็จบรอบได้ไวขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของระบบความเร็วเนาะหรือว่า acceleration นะครับ ทีนี้ระบบการเล่นมันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายมากเนาะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรูปแบบของการ earn เหรียญของเกมนี้กันบ้างนะว่าเกมนี้มัน earn ยังไงเนาะมันหาเหรียญเกมนี้ยังไงมันหาเงินจากเกมนี้อะไรยังไงนะครับผมรูปแบบการ earn เหรียญเนาะวิธีแรกคือการ ผสมรถคันใหม่ไปเรื่อยๆแล้วเก็บเหรียญเป็น quest นะครับผมซึ่ง quest เนี้ยเขาเรียกว่า Rushing Club นะ ซึ่ง quest เนี้ยมันจะได้แค่รถคันใหม่ที่ผสมเท่านั้นยิ่งเราผสมรถคันใหม่ไปเรื่อยๆเราจะได้รับเหรียญ RCH มาเก็บไว้ในคลังนะครับผมซึ่งคลังเนี่ยมันอยู่มุมขวาบนนะดูจากตรงนี้ก็ได้นี่ที่ผมเก็บไว้นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ในรูปผมมีอยู่74เหรียญแล้วนะแต่ปัจจุบันนี้ผมเล่นไปประมาณ90กว่าเหรียญได้แล้วนะจากการแค่เก็บผสมรถตรงนี้นะครับก็คือยิ่งได้รถเลเวลใหม่ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญจาก quest Racing Club มากขึ้นนะครับทุกคนอันนี้ก็คือช่องทางแรกในการ earn เหรียญเนาะ ส่วนช่องทางต่อมาในการ earn เหรียญก็คือการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับผมถามว่าเชิญเพื่อนมันได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง สิทธิประโยชน์ในการเชิญเพื่อนอันแรกก็คือการเปิดกล่องสุ่มนะครับที่มีชื่อว่า Hit or Miss นะเจ้ากล่องสุ่มที่มีหน้าตาคล้ายตู้เย็นแบบนี้เนาะถ้าเราเชิญเพื่อนหนึ่งคนเราจะสามารถกดสุ่มได้1ครั้งนะครับในกล่องสุ่มมันก็จะมีของประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะมีทั้งตัวเพชรม่วงนะมีทั้งเหรียญนะครับถุงเหรียญแล้วก็มีรถเลเวล60ซึ่งทุกคนจำรถเลเวล60ตรงนี้ให้ดีมันคือรถที่เราสามารถ เก็บไว้แล้วสามารถ earn เหรียญจากเกมนี้ได้นะเป็นรถเลเวลสูงสุดของเกมนี้มันคือเป้าหมายที่เราจะสร้างรถในเกมนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งในการ earn เหรียญในการเชิญเพื่อนก็คือตัวนี้ครับที่มันเป็นป้ายไวนิลตัวนี้เนาะที่เขียนว่า invite friend to unlock new car to win RCH นะครับผมยิ่งเชิญเพื่อนมากเท่าไหร่ยิ่งได้รับตัวของเหรียญ RCH มากขึ้นเท่านั้นระบบนี้มันคืออะไรระบบนี้มันคือการเชิญเพื่อนเพื่อที่จะได้รับเหรียญตามรถเลเวลของรถเพื่อนที่ปลดล็อกนั่นเองยิ่งเพื่อนที่เราเชิญมาเนี่ยปลดล็อกเลเวลรถมากขึ้นเท่าไหร่เราก็จะได้รับเหรียญ RCH coin เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นตามระดับตรงนี้เห็นไหมถ้าเพื่อนปลดล็อกเลเวล1รถเลเวล1ได้เราก็จะรับเหรียญมา3เหรียญถ้าเพื่อนผสมรถเลเวล4ได้เราก็จะรับเหรียญมา10เหรียญครับอันนี้เป็นระบบที่ผมจะมารีวิวเฉยๆนะครับผมไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะเป็นการรีวิวระบบตัวเกมเท่านั้นระบบเกมมันมีอะไรยังไงผมก็รีวิวตามตรงนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะทุกคนก็จะได้เห็นแบบเบื้องลึกเบื้องหลังของเกมนี้แบบชัดๆนะครับผมเรื่องของระบบในการ earn เหรียญเนาะแล้วก็ต่อมาระบบในการ earn เหรียญแบบที่3ก็คือระบบการ earn เหรียญผ่านรถนั่นเองนะครับผมอย่างที่บอกไปคือรถเกมนี้เลเวลสูงสุดมันจะเป็นรถคันสีดำที่มีชื่อว่า Noctic Mamba นะครับผมซึ่งไอการที่เราครอบครองรถ Noctic Mamba จากการผสมได้เนี่ยเราจะได้รับรายได้เป็น Passive Income ด้วยนะ เรามาดูตรงด้านบนกัน นี่มันคือตรงนี้ครับ RCH Pool เขาบอกว่าถ้าเราสามารถเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นเกมนี้ได้ ตัวเกมหรือว่าตัวแพลตฟอร์มเนี่ยจะลงทุนเหรียญ RCH เข้าไปใน RCH Pool ของเกมนี้ทั้งหมด 100 เหรียญ และทุกๆเที่ยงคืนของทุกวันนะครับเราจะได้รับ 20% ของ RCH Pool ตามจำนวนรถ Noctic Mamba ที่เราถือครองอยู่ ก็คือถ้าเรามีรถ Noctic Mamba ในกระดานเราเนี่ย ทุกๆเที่ยงคืนเราจะได้รับรายได้จาก ตัว RCH Pool 20% นะครับผม ซึ่งไอ้ 20% นี้เขาไม่ได้หักมาจากกองกลางตรงนี้นะ เขาจะเอามาให้เราแยกนะครับผม ก็คือเขาจะคำนวณว่า 20% ของกองกลางคือเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะส่งมาให้เราในบัญชีของเรา ซึ่งพอเราคิดเป็นเงินจริงเนี่ย มันจะมาได้เป็น 9 ดอลเหมือนที่เขาโชว์นะ มันจะได้ประมาณ 4 ดอลประมาณ 3-4 ดอลนะ หรือประมาณ 100 กว่าบาทนะครับผม ต่อวันนะ ถ้าเกิดว่าเรามีรถ Noctic Mamba ไว้ในคัน 1 คัน แต่ถ้าเรามีรถ Noctic Mamba เยอะหลาย ๆ คันเนี่ย เราก็จะได้เยอะกว่านั้นนะครับ จาก100กว่าบาทเนี่ย ก็จะเป็น 200 กว่าบาทอะไรประมาณนี้ แต่การจะได้รถ Noctic Mamba เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะว่าเราจะต้องทำการผสมรถนะเลเวล 59 กับเลเวล 59 นะ เพื่อที่จะเป็นเลเวล 60 ซึ่งเป็นรถ Noctic Mamba นะครับผม มันก็จะใช้เวลานานมาก ๆ นะ ส่วนวิธีที่ 2 ในการได้รถ Noctic Mamba มาก็คือการเชิญเพื่อนนะ แล้วก็ไปสุ่มในกล่องสุ่มนะครับ Hit or Miss นะว่าจะได้รถ Noctic Mamba มาครอบครองหรือเปล่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของระบบการถอนเงินกันบ้างเนาะว่ามันจะถอนเงินยังไงนะครับ ก็ให้ทุกคนมาที่หน้าหลักเนาะแล้วก็กดไปที่คำว่า wallet มุมขวาบนที่เป็นตัว สีเขียวๆนะปุ่มสีเขียวๆเนาะ ทีนี้พอเรากดไปที่ wallet ปุ๊บมันจะเป็นหน้านี้ครับ การถอนเนี่ยขั้นต่ำครับเขาแนะนำว่าให้เราถอนขั้นต่ำ500 เหรียญ RCH นะครับผม ก็คือถ้ามีต่ำกว่านั้นอ่ะก็คือยังถอนไม่ได้นะ ต้องมีขั้นต่ำ500 เหรียญก่อนถึงจะถอนได้นะครับ ก็จะมีตัวเลือกให้ถอนประมาณ 5 ตัวเลือกเนาะ ก็จะมี 500 1,000 1,500 2,000 แล้วก็ 3,000 แต่ว่าขั้นต่ำคือ 500 ทีนี้ด้านบนเนี่ยมันก็จะมีบอกด้วยนะว่าเรามีเหรียญอยู่เท่าไหร่ แล้วก็มีแบ่งเป็นดอลด้วยนะว่าเราตอนนี้เรามีกี่ดอลอย่างตัวนี้ ถ้าในรูปเดี๋ยวผมมี 54 เหรียญนะ ถ้าตีเป็นเงินก็คือผมมี 2.3 ดอลนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะ วิธีการผูกกระเป๋าก็ให้ทุกคนกดที่ withdraw เนาะ หรือไม่ก็ wallet ตรงด้านบนครับ ถ้าเรายังไม่ได้ผูกเนี่ย กด withdraw มันจะเด้งให้สร้างกระเป๋าเลยนะ แต่อันนี้เราก่อนที่เราจะไปถอนเรามาดูตรงนี้ก่อนก็คือ recharge diamond มันจะมี 2 แท็บนะก็คือ withdraw RCH ก็คือถอนเหรียญ RCH แต่ตัวของ recharge diamond เนี่ยคือการซื้อนะครับ คือการซื้อเพชรม่วงด้วยการใช้เหรียญ RCH coin นะครับ ขั้นต่ำเนี่ยจะซื้อได้ 200 RCH นะครับ 200 RCH จะได้มาทั้งหมด 2,000 diamond นะ เอาไว้กดเร่งความเร็วรถนะครับ ให้มันเร็วขึ้น เล่นรอบเร็วขึ้นได้เหรียญทองเยอะขึ้น แล้วก็จะเอาไว้สร้างรถ Noctic Mamba เร็วขึ้นนะครับ พอเรากดสร้างกระเป๋าเนาะ หรือว่ากดตรง Withdraw นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้นะให้เราเลือกนะ ก็คือ Create Wallet กับ Import Wallet ให้ทุกคนเนี่ยเลือกไปที่ Import Wallet นะ เห็นชาวต่างชาติเขาก็นิยมใช้วิธีนี้กัน เพราะว่า Create Wallet เนี่ยเกมมันจะสร้างกระเป๋าให้ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันไอกระเป๋าที่มันสร้างเนี่ยมันคือกระเป๋าอันไหนนะ ถ้าเรา Import Wallet เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้กระเป๋าในการผูกระหว่าง MetaMask หรือว่า Trust Wallet นะครับผม แต่ว่า การจะผูกกระเป๋าเกมนี้แนะนำครับแนะนำว่าให้สร้างกระเป๋าแยกไปเลย อย่าใช้กระเป๋าเดียวกันกับกระเป๋าหลักที่เราเล่นอยู่เล่นเกมคริปโตอยู่หรือว่าใช้เทรดคริปโตอยู่ เพราะมันเสี่ยงในการโดนแฮ็ก เพราะว่าการที่เรา import wallet เข้าไปเนี่ย เราจะต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไร มันจะต้องใช้ private key แล้วก็ secret recovery phrase หรือว่าก็คือไอตัวคำ 12 คำที่เราใช้ในการสร้างกระเป๋านั่นแหละ ซึ่งมันเสี่ยงต่อการโดนเขาแฮ็กมากๆ เพราะเราไม่สามารถไว้ใจตัวของค่ายเกมได้เนาะว่าเขาจะแบบเล่นไม้ไหน เพราะงั้นแนะนำว่าการจะเล่นเกมเนี้ยให้สร้างกระเป๋าแยกไปเลยนะ เป็นกระเป๋าแบบตั้งชื่อไว้เลยว่าเป็นกระเป๋าเฉพาะของ MergeRichCar โดยเฉพาะนะครับผม มันจะได้ไม่เสี่ยง ก็พอเราได้สร้างกระเป๋ามาแล้วเนาะ ส่วนวิธีการดาวน์โหลดกระเป๋านะครับ ก็ให้ทุกคนเข้าไปใน Google หรือว่าเข้าไปใน Google Play ใน App Store ก็ได้ พิมพ์ว่า MetaMask นะครับผม METAMASK นะ หรือไม่ก็อีกกระเป๋าหนึ่งก็คือกระเป๋า Trust Wallet อันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เลือกเอาว่าทุกคนถนัดแบบไหน ส่วนตัวผมถนัด MetaMask นะผมก็เลือกเป็น MetaMask นะครับผม พอเราดาวน์โหลดมาแล้ว MetaMask มาเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็เข้าใช้งาน MetaMask เสร็จปุ๊บเนี่ย ครั้งแรกที่เราเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นตัวของ network ของ Ethereum นะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเกมนี้มันใช้เครือข่ายหรือว่า network ของ BSC เนาะ เพราะงั้นเราต้องมาทำการเพิ่มเครือข่ายก่อนนะครับผม วิธีการเพิ่มเครือข่ายให้ทุกคนกดมาที่มุมขวาบน เอ้ยไม่ใช่มุมซ้ายบนนะครับที่เป็น 3 ขีดตัวนี้นะ3ขีด ก็พอเรากดมุม3ขีดมาปุ๊บให้เราเลือกไปที่ว่าตั้งค่านะครับผม หรือว่าตัวของ setting นะ ก็คือตัวนี้ setting ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ พอกด setting ปุ๊บให้ทุกคนเลือกเป็น network นะครับผม ตัวนี้นี่ ตัวที่เขียนว่า network นะครับ พอเรากดไปปุ๊บนะครับ ก็ กด add network นะครับผม แล้วก็ทำการใส่ข้อมูลของ BSC ตัวเนี้ย ข้อมูลของ BSC ให้ทุกคนไปค้นหาในเน็ตก็ได้ หรือว่าจะดูตามรูปนี้ก็ได้นะ เพราะว่าผมก็ได้ทำการกดหาข้อมูลให้แล้วนะ แต่ว่าจริงๆ แนะนำว่าให้ลองหาเองนะ เวลาเราเชื่อมเครือข่ายครั้งต่อไปเนี่ย เราจะได้เชื่อมง่ายๆนะครับผม ก็ให้ค้นหาไปว่า Binance Smart Chain Network นะ มันจะมีเว็บที่เขาสอนเชื่อมต่อไว้อยู่เนาะ ก็ให้เราใส่ข้อมูลไปตามนี้เลยนะ พอใส่เสร็จปุ๊บนะ ก็ทำการกด add เข้าไป เราก็จะได้เป็นเครือข่ายของ Binance Smart Chain เข้ามา ทีนี้พอเราได้เครือข่ายของ Binance Smart Chain มาปุ๊บ เราก็ต้องทำการ add เหรียญเข้าไปในตัวของ MetaMask เรานะ เพราะว่าเวลาเราถอนเหรียญมาเนี่ย มันจะได้เห็นเหรียญแสดงขึ้นมาเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่ add เหรียญเข้าไปเนี่ย เราจะไม่เห็นเหรียญในกระเป๋าเรานะ วิธีการ add เหรียญก็ให้เรามาที่หน้าหลักเนาะ แล้วก็มาที่คำว่า import token นะครับ ตรงกลางนี้นะที่เขียนว่า don't see your token นะเขาบอกว่าคุณไม่เห็นโทเค็นของคุณใช่ไหมนะฮะ แล้วก็กด import token ไป ทีนี้เราก็ทำการเอา address ของเกมนี้นะครับ เหรียญของเกมนี้มาจากการค้นหาใน Google นะครับว่า RCH coin นะ แล้วก็กดเข้าไปใน Coin Market Cap แล้วก็เข้าไป copy address ตรงนี้นะครับ นี่มันจะมีตรง address เหรียญตรงนี้อยู่ก็เรากด copy นะครับ ที่มันข้างๆรูป MetaMask เนาะ พอเราได้ contract address ของเกมนี้มาปุ๊บ แล้วก็ใส่เข้าไปนะ ตรงนี้เป็นหน้าตาที่เราได้จากการกด import token นะครับ ก็ให้ใส่ contract token address ไปด้านบน พอใส่ token address ไปปุ๊บเนี่ย มันจะโชว์ให้เลยว่ามันเป็นเหรียญอะไรเนาะ ก็คือเหรียญ RSC RCH แล้วก็กด import ได้ พอเรากด import ปุ๊บ ตัวเหรียญมันก็จะโชว์ในกระเป๋าของเราแบบนี้นะครับผม ทีนี้พอเรามีตัวเหรียญโชว์กระเป๋าเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการเชื่อมต่อกระเป๋าใช่ไหม โดยการเชื่อมต่อกระเป๋าเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นตัวของ private key นะครับจำได้ไหมรูปนี้ นี่ก็คือกด import wallet แล้วก็กดตัวของ private key นะครับผม แล้วก็กลับมาที่ MetaMask เหมือนเดิม แล้วก็ให้ทุกคนมาที่มุมจุด 3 จุดนะ มุมซ้ายบน แล้วก็มาที่ setting นะ แล้วก็ตรงนี้ให้ทุกคนคลิกไปที่คำว่า security and privacy นะ ก็คือตรงนี้นะครับผม นี่เมนูนี้นะ พอเราคลิกไปปุ๊บนะครับผม ก็ให้เราเนี่ยเลือกไปที่คำว่า show private key ทีนี้ตัวของโปรแกรมมันจะให้ผมไม่ให้ผมถ่ายหน้าจอนะครับทุกคน ตอนนี้ขั้นตอนนี้ทุกคนต้องไปทำเอาเอง ซึ่งตัวของ private key เนี่ยมันจะมี 2 แบบก็คือ QR code กับตัวของโค้ดที่ให้เรากรอก ให้เราเนี่ยเอาโค้ดมานะ อาจจะถ่ายรูปเอาไว้ก็ได้ หรือว่าจะจดเอาไว้ในสมุดก็ได้จำ private key ไว้ก็ได้ แล้วก็เอา private key เนี่ยมากรอกใส่นะครับ นี่เข้ามาในเว็บแล้วก็เข้ามาในเกมแล้วเข้ามา import wallet แล้วก็ private key นี้เขาจะให้กรอก private key นะ ก็ให้เรากรอก private key ที่เราได้มาจาก MetaMask ลงไป แล้วก็ใส่ password ของ MetaMask ที่เราสร้างในตอนสร้างกระเป๋าเนาะ แล้วก็กด import now นะครับ พอเรากด import now ปุ๊บนี่มันจะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็บอกว่า wallet connect หรือว่าคือเชื่อมต่อกระเป๋าแล้วนะครับ ทีนี้หน้าตานี้มันก็เป็นหน้าตาที่เราผูกกระเป๋าแล้ว มันจะมีอะไรบ้างเนาะ receive คือการที่เราจะซื้อเหรียญนะ แล้วก็กด receive ไป แล้วก็เขาจะให้เรา copy address ก็คือเราเอาเหรียญเข้าไปในเกม ส่วน transfer คือการที่เราถอนเหรียญหรือว่าเอาเหรียญออกไปในเกม พอเรากด transfer ปุ๊บนะครับ มันจะเป็นหน้านี้ขึ้นมานะช่องแรกเนี่ยให้เราใส่กระเป๋าของเราที่เราจะถอนนะ ก็คือตรง receiver address ก็คือใส่ตัวเลขกระเป๋าของเรา ก็คือกระเป๋า MetaMask ของเรานั่นแหละ ทีนี้พอเราใส่กระเป๋าเสร็จปุ๊บ ตรง amount ให้เราใส่จำนวนที่เราต้องการจะถอนเนาะ ก็คือขั้นต่ำ500 เหรียญนะครับ ก็เราใส่ให้เราใส่ไป แล้วก็ให้เราเลือกตรงนี้นะว่าเราจะถอนไปเหรียญอะไร ระหว่างเหรียญ BUSD หรือว่าเหรียญ RCH พอเราใส่เหรียญได้ปุ๊บ เลือกจำนวนเหรียญได้ปุ๊บ แล้วก็กด confirm ได้ ทีนี้มันก็จะถอนเหรียญเข้ากระเป๋าของเราแล้วนะครับ ง่ายๆนะ เรื่องของวิธีการถอนเหรียญในเกมนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปแนะนำแล้วก็รีวิวเกม MergeRichCar ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อย่าลืมข้อควรระวังที่ผมแนะนำไปด้วยนะว่า อย่าเล่นบนมือถือนะครับ ถ้ามือถือเครื่องนั้นเรามีการทำธุรกรรมเยอะแล้วก็มีเงินเยอะ มีเหรียญเยอะนะครับ ให้เล่น Emulator แล้วก็อย่าใช้กระเป๋าเดียวกันกับกระเป๋าหลักของเรา ให้ใช้กระเป๋าแยก สร้างกระเป๋าแยกมาเลย เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการโดนแฮ็กนะครับจากผู้พัฒนาเองหรือว่าจากที่อื่นก็ตามนะครับผม ก็มีข้อควรระวังอยู่ 2 แบบนะครับผม แล้วก็คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะแต่มันคือเกมฟรีเนาะ ทุกคนจะเล่นยังไงก็ได้ จะไม่ลงทุนก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าลงทุนก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลกันให้ดีด้วยนะครับผม โอเค เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ